สวัสดีครับ มาพบกับผม Mai เล่าเรื่อง วันนี้จะมาเล่าเรื่องสยองขวัญกลางเขื่อน ในช่วงเวลาปิดเทอม กลุ่มเพื่อนวัยรุ่น 5 คนได้แก่ เต้ย บีม ไอซ์ ฟิล และก็เมย์ ได้วางแผนเดินทางไปเที่ยวเขื่อนแห่งหนึ่ง พวกเขาเช่าแพขนาดกลาง ไปกัน 3 วัน 2 คืน ตั้งใจจะมาพักผ่อนปาร์ตี้ดื่มด่ำกับธรรมชาติ และใช้เวลาร่วมกันก่อนเปิดเทอม ที่ท่าเรือพวกเขาพบลุงแดงชายวัย 50 ต้นๆ เป็นคนพาพวกเขาออกไปกลางเขื่อน ลุงแดงดูเหมือนคนเงียบๆพูดน้อย แต่เหมือนเห็นพวกวัยรุ่นคึกคะนอง ลุงแดงก็เตือนเสียงเรียบๆ ล่องแพกลางเขื่อน กลางคืนอย่าส่งเสียงดัง อย่าท้าทายอะไรที่มองไม่เห็นนะ ไอซ์ก็หัวเราะลั่น โอ้ยลุง ผีที่นี่ดุแค่ไหนเหรอ ลุงแดงมองไอซ์นิ่งๆ ก่อนตอบเบาๆ ดุกว่าที่หนูคิดละกัน ส่วนแพของพวกเขา ก็ล่องลึกเข้าไปในเขื่อน มีน้ำสีเขียวเข้มสะท้อนแสงแดดที่ประกาย แต่พอแพล่องมาได้สักพัก ลุงแดงก็พาพวกเขามาถึงจุดหนึ่งที่ไม่มีแพลำอื่นอยู่ใกล้ๆ เมย์กระซิบเบาๆว่า ทำไมแถวนี้ไม่มีใครเลยอะ ฟิลหยิบกล้องมาถ่ายรูปเล่น แต่เหมือนภาพที่ถ่ายไปกลับรู้สึกเหมือนเห็นเงาดำบางอย่างในน้ำ ฟิลขมวดคิ้ว ภาพติดอะไรวะเนี่ย แต่พอหันไปมองจริงๆ น้ำกลับว่างเปล่า หลังจากนั้นลุงแดงปล่อยแพให้พวกเขาอยู่กันเอง ลุงแดงได้กำชับว่าถ้ามีอะไรแปลกๆ ให้ทำเป็นมองไม่เห็น ก่อนขับเรือกลับฝั่งไป พอตกค่ำ พวกเขาก็จัดปาร์ตี้ เปิดเพลงเสียงดัง กินเหล้าหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน แต่เมย์กลับรู้สึกแปลกๆ เพราะมีเสียงรอบตัวเริ่มเงียบเกินไป ไม่มีเสียงแมลง ไม่มีเสียงลม ทันใดนั้น ไฟบนแพก็เริ่มกระพริบแล้วก็ดับลง บรรยากาศรอบๆ กลายเป็นเงามืด บีมตะโกน เฮ้ย ใครไปโดนเบรกเกอร์ไฟวะ ฟิลเปิดไฟฉายจากมือถือ ส่องไปรอบๆ เห็นเงาดำบางอย่างอยู่ปลายแพ ก่อนมันจะหายวาบไป เต้ยคิดว่าเป็นแค่เงาต้นไม้สะท้อนน้ำ แต่เมย์รู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่หรอก กลางดึก บีมตื่นขึ้นเพราะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆจากใต้น้ำ ช่วยด้วย เขาค่อยๆลุกขึ้นแล้วเดินไปที่ขอบแพ จ้องลงไปในน้ำอันมืดสนิท ภายใต้เงามืดของเขื่อน บีมมองเห็นดวงตาคู่หนึ่งกำลังจ้องกลับขึ้นมา ทันใดนั้น มือซีดขาวโผล่ขึ้นมาจากน้ำ คว้าข้อเท้าของบีม บีมกรีดร้องลั่น ตกน้ำไปทันที เต้ยได้ยิน ก็เลยกระโดดลงไปช่วย แต่ในขณะที่ดึงบีมขึ้น เขาเห็นเงาร่างมนุษย์จำนวนมากใต้น้ำกำลังพุ่งขึ้นมา เพื่อที่จะจับพวกเขา แต่หลังจากนั้นที่ช่วยบีมขึ้นมาได้ พวกเขาก็รีบปิดไฟเงียบ นั่งอยู่ในความมืด หัวใจเต้นระรัวไม่มีใครกล้าพูดอะไร แต่เมย์รู้สึกเหมือนมีเงาบางอย่าง และบางคนเดินอยู่รอบๆแพ ฟิลลองถ่ายรูปด้วยแฟลชแล้วก็รีบเปิดดู ภาพที่เห็นคือหญิงสาวผมยาว ผิวซีด ดวงตาดำสนิท ยืนอยู่ข้างหลังบีม ทุกคนเริ่มหวาดกลัวเสียงกระซิบดังขึ้นมาอีกที อย่ากลับมา แล้วพวกเขาก็หลับกันไป พอรุ่งเช้าพวกเขารีบพาแพกลับฝั่ง ไปหาลุงแดงทันที เต้ยถามลุงแดงตรงๆว่า ที่นี่มีอะไรเหรอลุง ลุงแดงถอนหายใจก่อนจะเล่าเรื่องในอดีตให้เด็กๆฟัง เมื่อหลายปีก่อน มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งถูกน้ำป่าพัดตกเขื่อน มีเด็กสาวคนหนึ่งหลุดไปไกลกว่าคนอื่น ศพของเธอไม่เคยถูกพบเลย และลุงแดงก็มองบีม ก่อนจะพูดช้าๆว่า ถ้าเจออะไรในน้ำให้ทำเป็นมองไม่เห็นนะ แล้วพวกเขาก็ได้กลับกรุงเทพ หลังจากกลับมาบ้าน บีมรู้สึกเหมือนมีใครบางคนตามเขากลับมา เขาฝันซ้ำๆถึงหญิงสาวคนนั้น เธอจ้องเขาด้วยรอยยิ้มเย็นชา และกระซิบว่า กลับมาอยู่กับฉันสิ คืนหนึ่ง บีมสะดุ้งตื่น ลุกขึ้นมาดื่มน้ำกลางดึก เขาเห็นเหมือนมีเงาอยู่ข้างหลัง แต่เมื่อเปิดไฟในห้องน้ำ เขาก็เห็นหญิงสาวคนนั้นยืนในหลังกระจกนั้น และเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง ก่อนที่ไฟในห้องน้ำจะดับลง